พี่น้องเราก็มาอยู่ที่บ้านเจนานะ โอ้โหเพิ่นไปหาหน่อไม้มาแต่เช้าเลย ยายผัดพึ่งไป
ใหญ่เลย
ยายเจือ ไปหาหน่อไม้เมื่อบ้านคำบง อันนี้ทำอะไรกินนี่เอ้ย
อืม ต้มกินแกงกิน
ต้มกิน
ตัวนี้นะแกง
โอ้แกงนี่ทำเสร็จแล้วปอกเสร็จแล้วนะพี่น้อง เหลือแต่ตั้งหม้อนะ ไม่น่าละเห็นซื้อผักไปตั้งแต่ตื่นนอนบ่
อืม
อืมเพิ่นว่าพี่น้อง อืมนะ คนขยันนะเจนา ขยันที่สุด
ขยันที่สุดเลย
มันก็มีหน่อน้อยหน่อเล็กนะคะ ปะปนกัน อันนี้อยู่ในกระมังสีดำนะ จะไว้ต้มกินกับตำบักหุง
อืม
ส่วนนี้แกงนะคะ
โคลีไปฝากยาคูแล้ว
อืม แบ่งไปแล้วบ่
อืม
โอ้ ขนาดแบ่งไปแล้วนะพี่น้องยังเหลือเยอะขนาดนี้ พ่อหลิวแบ่งไปฝากพระ ฝากยาคู
ต้องแกงลายดอก
มันบ่แซบได้แกงหลายนะ แปดหน่อก็ไม่ไม่แปดหน่อก็เหลือกิน
ยายทองก็ไปได้มัน
ไปทางไหน
โอเค
โอ้ยายทองถนัดถนัดอันหน่อไม้ห้วยแค่ยายทองนะ
โอ้ยมันไม่กินตอนทำไมคิดอะไร
มันแถวนี้นะมันแข็ง ยายทองบอกนะ หน่อไม้ห้วยแค่นะมันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เจ้าไปหาทางไหนสะ
ไปหาคือ
โอ้ยผัวค่อยสิได้บ่ซาดนาน
ป้าจะตั้งที่ไหน
บ่
มันทันสุด
เลาะห้องไห้พอเหินอยู่บ่
ไม่ได
หรือว่าห้น้าตาอิม
อืม
แต่หน้าเพิ่นพี่บ่
อืม
อืม มองงูใหญ่นะพี่น้องนะ
มันไปตัวเลย
ไปเมื่อกี้นี่เด้ ไปให้พร้อม หน่อไม้ไม่อึดกินนะพี่น้อง
ถ้าเราเมื่อบ้านข้ามบกมาเลย
ฤดูนี้ พี่น้องมาต่อกันด้วยการ ตำใบย่านางนะคะ ยายบอกว่านี่เขียวเลย ยายบอกว่าจะ แกงคั่วหน่อไม้สร้างไผ่นะ ต่อจาก แม่หลิวเลยนะ เจนาเลยเนาะ เจนาก็จะแกงนะ แต่เราจะแกงคั่วนะคะ ก็คนละสูตรกัน แกงคั่วก็จะใส่ น้ำยะนาง ข้าวคั่วนะ ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวตำยะนางไว้ให้ยายก่อนเนาะ เคี่ยวเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็จะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อไม้ยายกัน เสร็จแล้วนะคะคั้นน้ำยานางเนาะเคี่ยวเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเอาข้าวคั่วกับต้นหอมไปให้ยายด้วยนะคะ ไปกัน เอามายายก็ต้มหน่อไม้นะพี่น้องไว้ เครื่องก็ เตรียมให้แล้ว
พอมีจะโคก็ชุบเอา
ทั้งคั่วหน่อไม้ คั่วหน่อไม้ซุปซุปหน่อไม้คั่วนะพี่น้องนะ ก็ยัง กำลังจะเดือด เครื่องสูบน้ำก็มอดมืดมิดแล้วน้ำมันหมด ดูก้อนเมฆทางด้านโน้นนะคะ เอฟ ซี ดำดำ มันจะตกให้เราไหม ไม่อยากจะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ ข้าวไร่ ใบแดง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ